สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ช่องมาเชเต้ตำนานานนะครับ สำหรับคลิปนี้ผมจะพา มาดู มาเช็ค ระบบไฟของ เวฟ100เวฟ110นะครับ สาเหตุที่มันไม่ติดนะครับ แต่ก่อนจะไปชมคลิป อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ สำหรับเวฟ110นะครับ ตัวนี้ มันเขาสตาร์ท เขาบอกลูกค้าบอกว่าสตาร์ท ไม่ติดนะครับ ไฟไม่ออกหัวเทียนเลย เช็คยังไงก็ไม่ออก หลังจากผมมาเช็คดูแล้ว ผมได้ใช้มิเตอร์นะครับ วัด มิเตอร์ครับ มิเตอร์วัดไฟตัวนี้นะครับ ผมได้ใช้วัดดูแล้ว ลองสตาร์ทดู แรงดันจาก pulser ออกมาไม่พอนะครับ หรือมันไม่ออกครับ มันเสียครับ พอไม่ออกก็ทำให้ ระบบไฟมันไม่ออกนะครับ ไม่ออกจากกล่องไม่ออกมาหัวเทียนนะครับ อันนี้ผมก็ได้ทำการ เปลี่ยนเรียบร้อยนะครับ แล้วก็เชื่อมบัดกรี สายไฟทั้งสองนะครับ มันจะมี สาย pulser นะครับ สีน้ำเงินเหลืองนะครับ แล้วก็ สายเขียวนี่เป็นสายกาวนะครับ หลังจากที่ผมได้ เปลี่ยนและเชื่อมแล้ว ผมก็กำลังจะประกอบนะครับ ก็เลยมาทำให้ดูนะครับ ให้ คุณผู้ชมทุกท่านได้ดูได้รู้นะครับ ได้ศึกษาไปครับ ข้อ เสียของเวฟเนี่ยนะครับ เวฟถ้ามันเสียหรือสตาร์ทไม่ติดเนี่ยครับ สองจุดหลักๆของมันเลยครับ ก็มีเนี่ยครับคอยสตาร์ท ตัวเนี่ยครับคอยสตาร์ทตัวดำๆเนี่ยครับ จะไม่เหมือนเพื่อนครับ พวกนี้จะเป็น สายทองแดงครับเขาเรียกมัดไฟครับ ตัวนี้เป็นคอยสตาร์ทครับ และ pulser ครับ มักจะเสียครับ ส่วนมากก็คอยสตาร์ทเสียง จะเสียเยอะกว่านะครับ ตอนนี้ผมก็ บัดกรีเลยเรียบร้อยครับ เดี๋ยวจะประกอบนะครับ ประกอบเสร็จเดี๋ยวจะได้ลองดูครับ ขอทำการประกอบก่อนสักพักนะครับ นี่เอามาทำให้ ลูกค้าดู ให้ท่านผู้ชมได้ดูครับ เพื่อเป็นประโยชน์นะครับ โอเคครับ หลังจากที่ผมมา ใส่น็อตอะไรเรียบร้อยนะครับ ยึด pulser เรียบร้อยนะครับ ก็ เอามา ประกอบได้เลยนะครับ ประกอบใส่ที่ตัว เครื่องรถนะครับ โอเคครับ หลังจากที่ใส่เรียบร้อยครับก็ประกอบใส่น็อตให้เรียบร้อยนะครับ หลังจากที่ผม ประกอบชุดฝาจานไฟเรียบร้อยนะครับ ก็ ทำการต่อสายไฟนะครับ จะมีสายไฟของมันเองนะครับ เพราะ สีดำแดงนี่ก็คือ คอยสตาร์ทครับ เวฟรุ่นเก่าๆจะมีคอยสตาร์ทกันครับ ก็นี่ครับ พวก ปลั๊กไฟใส่ไปครับปลั๊กของมัน ไอ้สายกาวนี่ เราจะไปจ้ำใส่โครงก็ได้ครับ หรือว่าไปใส่ กับสายไฟสีเขียวของ สายไฟสีเขียวก็ได้ครับ เพราะว่าสีเขียวนี่เป็นสายกาวนะครับของ รถมอเตอร์ไซค์ Honda นะครับ รุ่น Honda จะเป็นสายกาวจะเป็นสายสีเขียวนะครับ ถ้าเป็น Yamaha ก็เป็น สายสีดำครับ ถ้าเป็น Smash นี่รู้สึกว่าจะเป็น ถ้าจำไม่ผิดก็น่าเป็น ดำขาวมั้งครับ แต่ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยว ถ้าได้เห็นเดี๋ยวจะ เช็คแล้วจะบอก ให้ฟังนะครับ ไอ้สายสีเขียวนี่ก็คือ สายกาวครับจ้ำเข้ากับตัวโครงเครื่องหรือว่า ต่อกับสายสีเขียวก็ได้นะครับ เพราะว่าไอ้เวฟตัวนี้มันเป็น pulser coil นี่ จะทำมาเป็น สายไฟเป็นสาย pulser สีน้ำเงินเหลืองสายเดียวนะครับ แต่นี้ผมเปลี่ยน pulser มันจะ ของรุ่นมันไม่มีครับ ผมต้อง แปลง pulser ของอีกตัวหนึ่งมาใส่นะครับ ซึ่งมันก็ต้องมี สายกาวมาด้วย เพราะว่าของตัวเก่ามันเป็นกาวในตัวครับ หลังจากที่ผม ประกอบเสร็จสิ้นเลยครับ ใส่ปลั๊กอะไรเรียบร้อยนะครับ แล้วก็มาดูครับ มาลองสตาร์ทดูไฟครับ นี่ครับ ออกมานะครับไฟ หลังจากที่ก่อนหน้านี้ มันไม่มีไฟเลยครับสตาร์ทไงก็ไม่ติดครับ อันนี้ไฟออกมาครับ ดังแปะแปะแปะเลย โอเคครับ ก็จบไปแล้วครับสำหรับคลิปนี้วิธีการดู รถไม่ติดนะครับ แล้วก็สาเหตุหลักๆของมันเลย ที่มันไม่ติด ก็ ขอจบคลิปเพียงนี้นะครับ มารอดูคลิปหน้าของผมนะครับ ว่าจะมีอะไร มานำเสนอใหม่ๆนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องจากไปก่อนนะครับ ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ